ทะลุช่องขึ้นมาเติมมาดีด้วยครับคาเมโล หลอกล่ออยู่ดึงจังหวะเปิดไปหน้าประตูนี้ได้มงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ แม่ ไคฮิราโนะนะครับ ทำให้ทางด้านบุรีรัมย์นำเป็น3-1ครับ
โอ้แม่ยิง3ประตูรวดครับโดนนำไปก่อนหลังจากนั้นเนี่ยมาเบิ้ล3ครับแล้วดูจังหวะนี้ต้องชมทั้งจิรวัฒน์แล้วก็คาเมโรกอซาเลสที่ดึงจังหวะหลอกและชิปไปได้สวยครับ วันนี้สูง170เซนติเมตรได้มาได้โมงนี่ครับฮิราโนะ
เหมือนลูกสูตรเลยครับคือออกมาด้านข้างครับแล้วก็ดึงจังหวะรอเพื่อนเนี่ยครับเนี่ยเหมือนหลุดมาคนเดียวครับแต่ว่าไม่เลี้ยงลุยเข้าไปครับ รอเพื่อนนิดหนึ่งก็แหมเนี่ยเสียเหลี่ยมเลยครับเข้าหวดแล้วก็เรียบร้อยครับมาตามนัดเลยครับไคราโนะนี่มงเข้าไป เนี่ยปีชาติหวดครับจะจิ้มบอลแต่ว่าไม่ได้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับตรงนี้
โอ้ แล้วนี่ครับตัวประกบวสันต์โฮมเสนนี่ขึ้นไปสูงลงไม่ทันจังหวะเปิดบอลยาวของบุรีรัมย์ครับ โอกาสใกล้มาแล้วครับสถิติหน้าใหม่ของถ้วยใบนี้ครับแชมป์3ปีติดต่อกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์มากที่สุดในรายการนี้นับตั้งแต่ในยุคเก่านี่ครับเป็นราชประชานะครับได้5สมัย